สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูเอกครั้งแล้วนะคะในเกม Seven Knights ค่ะแล้วนะคะ วันนี้หนูเอก็จะมาพร้อมกับแม่นาง yeonhee ค่ะ นี่เลยค่ะยัง 32 อยู่เลย หนูเอหายไปนานก็กลับมาด้วยเหมือนเดิมเลยค่ะ ดวงหนูเอก็ยังไม่มานะคะ แม่นาง yeonhee ก็ยังคงเดิมมาจากการเลือกทั้งนั้นเลย เวล 32 นี้ โอ้ยเดี๋ยววันนี้นะคะ หนูเอก็เลยจะมาเปิดแพ็คค่ะ เพื่ออารับโคอี้กิจกรรมนะคะ 1แถม 1 นั่นเอง ตอนนี้หนูเองก็มีรูบี้อยู่ 2,000 กว่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดแพ็คกันให้หมดเลยดีกว่า ให้ถึงโคอี้ตอนนี้หนูเองก็จะถึงโคอี้ S นั่นเอง มาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ กล่องตอนนี้อยู่ระดับ A อยู่ ก็นี่ค่ะอีกประมาณ 2,070 เนาะ ก็จะได้เป็นโคอี้ S แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นพร้อมกันนะคะว่า 1แถม 1 หนูเอจะได้เป็นอะไร โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเปิดแพ็คกันเลยดีกว่าเนาะ ก็เริ่มแพ็ค250 แพ็คแรกเลยดีกว่า มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้กี่ใบ 1 2 3 4 5 5 ใบแน่ โอเค 5 ใบนะคะ เริ่มจากใบนี้เลย แสงยังไม่มา ใบที่2ยังไม่มาค่ะ ต่อไปใบที่3 โอ้ยนิ่งนิ่งแสงยังนิ่ง 4ลีน่าค่ะ 5 ลูซี่ โอเค แพ็คแรกผ่านไปนะคะ ต่อไป แพ็คที่2เลยดีกว่า ชแวบ มาเลยค่ะ มา4ใบเนาะ ใบทอง เริ่มใบกลาง หัวนาจาเลยค่ะ อันนี้ก็ โอ้ย ยูชิน แสงยังไม่มานะคะ พีดาม5ดาว ต่อไปก็วิกตอเรียค่ะ ต่อไปแพ็คที่3และ แพ็คที่3 เริ่มเลย ชแวบ กี่ใบนะ วูโอเค มา6ใบเลย อันนี้แพ็คที่3 6ใบ เริ่มจาก หรือเราจะเปิดสีดำกัน ไม่เอาละเอาเนี้ยแหละ <laughs> โอเค ใบ1ยังไม่มา ใบ2ยังไม่มา ใบ3เฮ้ย มาตั้ง6ใบ จะไม่มีให้สักใบเลยเหรอ จะมีไหม ไม่มี ขอ ชวบโอ้โห ไม่มาค่ะ 6ใบก็เท่านั้นแหละ เดี๋ยว ต่อไปแพ็คที่4ก่อนละกัน เริ่มเลยค่ะ แพ็คที่4เหลือ3ใบต้องมาสักใบแหละเนาะ ขอไล่ค่ะ ขอไล่สีดำก่อนบ้าง ยังนิ่ง ยังนิ่ง แสง โอ้โห ไม่มา ไม่มา แสง มาแล้ว จะเป็นใครนะ ใคร ใครเอ่ย ชวบ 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 เอ้ย หัวแบบนี้ <laughs> โอ้ยเตือนใจ พี่ลิงมาทำไมนักล่ะเนี่ย เราไม่ต้องเจอกันบ้างก็ได้นะ โอเคค่ะ ต่อไปแพ็คที่5 โอ้ มา6ใบ จะได้ลุ้นบ้างไหม เริ่มใหม่ เริ่มจากสีดำเอาออกให้หมดก่อนเลย 5 แพ็คที่5 มี6ใบก็ต้องมีแสงบ้างสิ ไม่มี ไม่มี แสง ไม่มี ไม่มี มาหน่อยสิ โอ้โห เตียวเซียน ชแวบ <laughs> มาแล้วค่ะ แสงที่2 น่าจะเป็น อุ้ย หัวแบบนี้เป็นพี่ใครค่ะ 4ดาวนั่นเอง โอเคเลย พี่ใครตอนนี้นู๋เอก็ได้มาเป็นเวล 44 นั่นเอง ตอนนี้มี 42 แล้วเนาะ ได้จากจิ๊กซอว์มาแล้ว แล้วก็จากกระดานมาแล้วด้วยค่ะ ต่อไปก็ใบสุดท้ายเลยเนาะ โอเค ได้พี่ใครมาในแพ็คที่5 ลิงกับใครมาแล้ว ต่อไปก็ต้องถึงแม่นางยอนแล้วแหละ แพ็คต่อไป อ้าว เต็มซะงั้น เดี๋ยวก่อนนะคะ ไปทำการผสมก่อนดีกว่า อันนี้นะคะ นู๋เอได้ทำไว้ 3 ดาวบวก 5 ไว้ทั้งหมดกี่คู่ไม่รู้ เรามาผสมรัวๆกันเลยดีกว่า ฟินิกซ์นะคะ ดูซิจากการผสมจะได้บ้างไหม ฟินิกซ์เดริก จัดไปเลย คู่แรกนะคะ ชวบ มาไหม อ๋อย ไม่มาค่ะ เป็นลาเนีย ลาเนีย ต่อไปคู่ที่2 มังกรกับ เบนไปละกัน เริ่มเลย ติ้งตอง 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 จะมาไหม ชวบโอ้ยเบลลิก้าค่ะยังไม่มา ต่อไปเลย ฟีนิกซ์อีกรอบ คู่กับ แหมเซลโรบละกัน ข้ามสายพันธุ์กันเลย สัตว์ปีกกับสัตว์เขาเรียกอะไรอะเดือยคาน มั้ง เฮ้ย ออกมาเป็นคารอนค่ะ สงสัยว่าผสมนู๋เอก็จะไม่มีดวงอะเนาะ นี่เลยอารี มีคนบอกว่าให้เอาอารีผสมกับอารีนะคะ มันก็จะได้พื้นหลังฟ้า โอเคค่ะ เราก็จะเอาอารีนะคะ ผสมกับอารี เห็นเขาว่าผสมกันแล้วจะได้เป็นพื้นฟ้า เราก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่าทฤษฎีนี้จะใช้ได้หรือเปล่า เราก็เริ่มกันเลยดีกว่า ชวบ มาไหม มาไหม พื้นฟ้าไหม มาสิ เขาบอกอย่างนั้นนี่ พี่ชานชเลอร์ ไม่ใช่เธอ ยังไม่ใช่เวลานี้ สงสัยจะไม่ได้ผลกับนู๋เอแล้วสิ เอาใหม่ค่ะ ขออีกรอบนึง อารีกับอารีใหม่ อ่ะ เผื่อเมื่อกี้มีการผิดพลาดอะไรก็เอารอบนี้ละกันเนาะ โชว์เร็ว โชว์เร็ว พีซ อ๋อโหยเป็นรีโออีกแล้ว โอเค ถือว่าทฤษฎีนี้ไม่ได้ผลกับนู๋เอนะคะ อ่ะ เราก็ผสมหญิงหญิงกันต่อละกัน จะออกมาไหมแม่นางยอน มาสิ โอ้ย ยังไม่ได้ เอาราเนียอีกแล้วไม่ใช่เลทเธอ โอ้ย มังกร มังกร อะ รัวๆเลย มังกรเวนดี้ละกัน เร็ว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  แสงแสง พื้นฟ้า พื้นฟ้า ไม่มาค่ะ เฟิงเยี่ยน ต่อไป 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 นี่ค่ะ จูพีกับโฮกิน เอ้ย ไม่เอา เดี๋ยวเอาโฮกินผสมโฮกิน อันนี้จูพีนี่ค่ะ ถือธนูด้วยกันเลย ธนูสองออกมาเป็น โบยบินมาเชียวฟินิกค่ะ โอเค ต่อไปก็คู่สุดท้ายแล้วเนาะ โฮกินกับโฮกิน โฮกิน โฮกิน อ่ะ คู่นี้เลย ชวบ พี่หลี่จิ้งค่ะ สรุปแล้วผสมไม่มานะคะ ตามเรท นู๋เอคงไม่มีดวงกับการผสม อ้าว อันนี้เกินมา อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เรามาผสมกัน 4 ดาวก่อนดีกว่า ต่อไป 4 ดาวนู๋เอปั้นไว้อยู่ไหนนะ นี่ค่ะ เริ่มจากลีโอ ผสมกับ ชิงเต่าค่ะ สิงโตกับแพนด้าจะออกมาเป็น อะไร จู่ล่งค่ะ อ้อย จะมีแสงกับเขาบ้างไหมในการผสมเนี่ย เฮเว่นเนี่ย หญิงหญิง รัวๆเลย รัวๆ มาสิ <laughs> ออกมาเป็นเอลรินค่ะ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ จู่ล่ง ชายชายบ้าง หญิงหญิง ชายชายแล้ว มาบ้างสิ พีซ เปียวเซียนค่ะ เธอมาผิดจังหวะอีกแล้ว ไม่ใช่ตอนนี้ เหลือ 5 ดาวอยู่ มีแค่คู่เดียวนะคะ 5 ดาว จัดเลยค่ะ ลาเนียเธอมานักใช่ไหม ออกไป ออกมาเป็นเซราค่ะ เฮ้ย โอเค สงสัยจะไม่มีดวงกับการผสมแล้ว โอเคค่ะ งั้นเราก็ถึงเวลามาเปิดแพ็คกันต่อนะคะ เมื่อกี้รู้สึกจะ 5 แพ็คแล้วเนาะ ต่อไปก็อันนี้แพ็คที่ 6 เลยค่ะ แสงจะยังมาอยู่ไหมนะ ขอแสงอีกเถอะ ยังไม่ได้แม่นาง yeonhee เลย โอเค มา 3 ใบแต่ขอแสงนะ เริ่มเลย <laughs> แสงมาแล้วแพ็คที่ 6 ค่ะ แม่นางยอนไหม ยอน ยอน ลุ้นหัวก่อนเลยค่ะ แอบดูหัวนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย แม่นางยอน <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แม่นาง yeonhee มาแล้ว เป็นครั้งแรกของนู๋เอเลยนะคะ ที่เปิดแพ็คแล้วได้แม่นาง yeonhee ค่ะ ดีใจอย่างกับได้เยอะเลย โอเค ที่เหลือก็ สบายสบายแล้วค่ะ อันนี้แพ็คที่ 6 เนาะ ต่อไปก็แพ็คที่ 7 ค่ะ แพ็คที่ 7 เอ้ย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ช่องน่าจะได้อยู่เนาะ มา 3 ใบอีกแล้ว แพ็คที่ 7 แสงยังมาไหม ไม่มา แสง อีกไหม โอเค ไม่มาแล้ว อีกไหม อ้าว เงียบแล้วค่ะ เงียบแล้ว แสงไม่มาแล้วค่ะ เท่ากับเมื่อกี้แสงมาไป 3 แพ็คเนาะ 4 5 6 3 แพ็คติดเลย เหลืออีก น่าจะต้องส่งท้ายด้วยการเปิด 30 อะเนาะ ได้อีก 1 แพ็คกับอีก 30 นู๋เอขอเคลียร์อีกแป๊บนึงค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเปิดอีก 1 แพ็คกันเลย เริ่มเลย น่าจะเป็นแพ็คสุดท้ายแล้วเนาะ ปิดท้ายสวยๆไหมนะ โอเคมา3ใบ3ใบนี่แหละลุ้นแสง ชแวบชแวบใบไหนก่อนดีนะอันนี้เลยละกันอ้าวไม่มีแสงค่ะครบ โอเคแสงไม่มาโอเคไม่มีแล้วค่ะแสง ต่อไปเดี๋ยวเราคงต้องมาเปิด30รูบี้กันแล้วค่ะเพราะตอนนี้ขาดอีกแค่ ประมาณ70เนาะ อีก3ตัวค่ะ ตัวแรก พีซ โอ้ย happy ไม่เอาไม่เอาเราจะ happy กว่านี้ถ้าได้พื้นฟ้า ชวบโอ้โห เบนยังจะตามมาอีก โอเคต่อไปเลยค่ะ มาแล้วโคอี้เอสพร้อมกับเดลิก <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลุ้นโคอี้เอสกันดีกว่า อันนี้นะคะโคอี้เอสโอเคมีอะไรบ้างเราอย่าดูเยอะค่ะ เรามาเปิดกันเลยดีกว่าชแวบชแวบนี่เลยโคอี้เอส2กล่องนะคะ1แถม1ก็จะเข้ามาในนี้ให้เลยในกล่องจดหมายน้องเมย์นะคะ เริ่มกันเลยดีกว่านับ1 2 3 4 5 6 7 <laughs> โปจงค่ะโอเค ก็ยังดีอะเนาะ โปจงต่อไป อ่ะอันที่2ขอนับถอยหลังค่ะ5 4 3 2 1โอ้โห โปจงค่ะโปจงมา2โปจงเลยเธอจะ double ไปไหน <laughs> เขาอยากได้แม่นางยอนนะ เฮ้ย ก็ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่า โปจงก็ดีค่ะเดี๋ยวหนูเอก็เอาไปทำการวิวัฒนาการเนาะ4ดาว2อันก็เอามาวิวัฒน์กันเป็น5ดาว รู้สึกว่าโปจงน่าจะเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่ม critical ให้กับอัศวินในทีมถ้า4ดาว 12% นะคะถ้า5ดาวก็น่าจะเป็น 15% โอเคเนาะก็ ถือว่าไม่แย่หรอก เนาะ <laughs> โอเคเป็นการปลอบใจตัวเองค่ะที่ไม่ได้แม่นางยอนฮี โอเคค่ะงั้นหนูเอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกับดวงหนูเอที่มีเท่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวอย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูเอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ